ภาคเก้าผู้ดีย่อมรักษาความซื่อสัตย์สุจริตซื่อตรง ในภาคเก้า จะเริ่มไปเรื่องของ ใจภักดี เรื่องของความ เป็นคน ซื่อสัตย์สุจริตนะครับ สุจริตซื่อตรง เป็นเรื่องกายซะส่วนใหญ่ท่านกล่าวทั้งสิบสองข้อ เรื่องวาจาท่านกล่าวไว้เก้าข้อเรื่องใจท่านกล่าวไว้สี่ข้อ มาฟังต่อนะครับผู้ดีย่อมรักษาความซื่อสัตย์ สุจริต ผู้ดีย่อมรักษาความสุจริตซื่อตรง เรื่องกายข้อที่หนึ่งท่านกล่าวว่า ย่อมไม่ละลาบ ล้วงเข้าห้องเรือนแขกก่อนเจ้าของบ้านเขาเชิญ อย่าเข้าบ้านก่อนที่เขาจะเชิญ ข้อที่สองย่อมไม่แลสอด ย่อมไม่แลลอดสอดสายโดยเพ่งเล็งเข้าไปในตามห้องเรือนแขก เข้าไปแขกเขาแล้วยัง จ้องจ้องมองมอง นะครับสายตา ไม่นิ่ง อันนี้ ขาดสุจริตซื่อตรงนะครับ ข้อที่สาม ย่อมไม่เที่ยวฉวยโน่นหยิบนี่ของผู้อื่นดูจนเหลือเกิน ราวกับว่าจะค้นหาสิ่งใด ข้อที่สี่ย่อมไม่เที่ยวขอหรือหยิบฉวยดูจดหมายของผู้อื่นที่เจ้าของไม่ประสงค์จะให้ดู อันนี้ดูในโลกยุคใหม่เรื่องไลน์เรื่องเฟซ เรื่อง ต่างๆที่เป็น โลกยุคใหม่นะครับถ้าเขา ไม่ให้ดูก็อย่าไปดูรวมถึงของโทรศัพท์ด้วยเขาไม่ให้เปิดดูก็อย่าไปดูเขาไม่อ่านก็อย่าไปให้เที่ยว เปิดอ่านของเขานะครับ ข้อที่ห้า ย่อมไม่เที่ยวขอหยิบฉวยดูสมุดพกหรือสมุดจดรายงานบัญชีของผู้อื่นซึ่งตนไม่มีธุระเกี่ยวข้องเป็นหน้าที่ หน้าที่ไม่ใช่ก็อย่าไปค้นไปหานะครับข้อที่หก ย่อมไม่เที่ยวนั่งโต๊ะเขียนหนังสือของผู้อื่นโต๊ะผู้อื่นนะครับของใครของท่าน ไปเที่ยวนั่งไม่ได้นะครับ ข้อเจ็ด ย่อมไม่เที่ยวเปิดหนังสือตามโต๊ะเขียนหนังสือของผู้อื่น เขาเขียนอะไรไว้ที่โต๊ะนั่งก็ไม่ให้นั่งยังไปเที่ยวเปิดดูโทรศัพท์ก็เที่ยวไปเปิดดูผู้ดีย่อมรักษาความสุจริตซื่อตรง ไม่ทำกันนะครับ ข้อที่แปดย่อมไม่แทรกเข้าหมู่ผู้อื่นซึ่งเขาไม่ได้เชื้อเชิญนะครับเขาไม่เชิญก็อย่าเข้านะครับข้อที่เก้า ย่อมไม่ลอบแอบฟังคนพูดข้อที่สิบย่อมไม่ลอบแอบดูการลับ นะครับข้อสิบเอ็ดถ้าเห็นเขาจะพูดความลับกันย่อมต้องหลบตาหรือลี้ตัว ข้อสิบสองถ้าเขาจะเข้าห้องเรือนผู้ใด ถ้าจะเข้าห้องเรือนผู้ใด ย่อมเคาะประตูหรือกล่าววาจาให้เขารู้ตัวก่อนก่อนที่จะเข้ามาเขาปิดเข้าห้องก็ต้องเคาะก่อนนะครับอันนี้เป็นเรื่องของถ้าทำผิดก็สื่อเรื่องไม่สุจริตเรื่องไม่ซื่อตรง กล่าวไว้ทั้งสิบสองข้อด้วยกันในภาคเก้าผู้ดีย่อมรักษาความสุจริตซื่อตรงนะครับ มาต่อกันที่ เรื่อง วาจาวจีจริยาท่านกล่าวว่าหนึ่งย่อมไม่ซอกแซกไต่ถามธุระส่วนตัวหรือการในบ้านของเขาที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตน ไม่ใช่ธุระยังสอก ยัง ซอกซอนสอบถาม ซอกแซกนะครับอันนี้ไม่ไม่ควร ข้อสองย่อมไม่เที่ยวถามเขาว่านั่นเขียนหนังสืออะไร นะครับเขาเล่นไลน์คุณเขียนอะไรอยู่อันนี้ก็เป็นเรื่องผู้ดีย่อมรักษาความสุจริตซื่อตรงไม่ทำกันนะครับ ข้อสาม ย่อมไม่เที่ยวถามถึงผลประโยชน์ที่เขาหาได้เมื่อตนไม่ได้มีหน้าที่เกี่ยวข้อง ข้อสี่ ย่อมไม่เอาอาการในบ้านของผู้ใดมาแสดงในที่แจ้ง ข้อห้า ย่อมไม่เก็บเอาความลับของผู้หนึ่งมาเที่ยว พูดแก่ผู้อื่น ข้อที่หกย่อมไม่กล่าวถึงความชั่วร้ายเป็น ความลับเฉพาะบุคคลในที่แจ้ง ข้อเจ็ด ย่อมไม่พูดสับปรับกับปลอกตลบตะแลงนะครับข้อแปดย่อมไม่ใช้คำสบถติดปาก ข้อเก้าย่อมไม่ใช้ถ้อยคำมุสา พูดจาหลอกลวงโกหกสบถสบานตลบตะแลงผู้ดีย่อมไม่ทำกันถ้าทำย่อมเชื่อว่าย่อมชื่อว่า ไม่เป็นผู้ รักษาความสุจริตซื่อตรงนะครับ เรื่องใจ ท่านกล่าวไว้สี่ข้อด้วยกันมโนจริยาผู้ดีย่อมรักษาความสุจริตซื่อตรงข้อหนึ่ง ย่อมไม่เป็นคนต่อหน้าอย่างหนึ่งลับหลังอย่างหนึ่งนะครับ ข้อสองย่อมเป็นผู้รักษาความไว้วางใจของผู้อื่นข้อสามย่อมไม่แสวงผลประโยชน์ในทางผิดธรรมข้อสี่ย่อมเป็นผู้ตั้งอยู่ในความเที่ยงตรง มาถึงภาคเก้า คุณสมบัติของผู้ดีหม่อมราชวงศ์เปียมาลากุลหรือหม่อมหลวงเปียมาลากุลที่เราได้ยินนะครับท่านกล่าวในหนังสือคุณสมบัติของผู้ดีนะครับสิบบทด้วยกันตอนนี้ก็มาถึงภาคเก้าเดี๋ยวเรามาต่อกันภาคสิบต่อนะครับ